นี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม นะพิมเสนนี่ก็ยังมีค่าน้อยกว่าเพชรเพราะฉะนั้นเพชรก็มีค่าสูงมากกว่ามากเพราะฉะนั้นคนพูดยังไม่รู้จักคุณค่าของธรรมะไง เพราะลีลาธรรมะแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะก็ยังเหมือนกับตำราต่างๆเนี่ย คนที่แต่งตำราแต่ละคนนะแต่งไม่เหมือนกัน แล้วการไปก็ไปไม่เหมือนกันบางคนอาจจะลงนรกก็ได้นะแบบพระกาปิละเนี่ย คิดอะไรนะคิดว่าตัวเองเนี่ยเลิศประเสริฐสุดท้าย ทำให้ตัวเองต้องลงนรกไปหนึ่งพุทธทันดรหมายถึงว่า ค้างตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะนานนะ พระกาปิละเนี่ยหรือว่าพระอะไรต่างๆที่ผิดไปอย่างพระเทวทัตนี่เดี๋ยว พ้นศาสนาพุทธไปก็เป็นอย่างนั้น ขอหมูเด้งก่อนนะครับนะถ้าจะถามอะไรขอส่งหมูเด้งส่งหัวใจส้มก่อนนะครับนะ ส่งหมูเด้งส่งหัวใจส้มนะครับถ้าไม่ส่งถือสละโดยอัตโนมัตินะครับนะคุณจะถามอะไรก็ได้แต่ว่าคุณต้องส่งหัวใจส้มก่อนผมบอกแล้วกติกาผมเป็นหัวใจส้มหรือหมูเด้ง หรือไอ้นี่โดนัท 9,999 ชิ้นนะ นะ จริงๆของขวัญ1ชิ้นนั่นแหละต่อ1คำถามนะเพราะว่าผมบอกแล้วกติกาของผมมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแรกตั้งนานแล้ว นานเลกาเลนะไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรมาก นะผู้คนมีเยอะครับนะ ตั้งคำถามมากมาย นะว่า ระหว่างธรรมะเนี่ยเอาไปเล่กับของมนุษย์ธรรมดาใช้ได้ไหมไม่ได้ เหมือนกับเราเอาเพชรไปเปรียบกับของที่แบบด้อยค่ากว่าเนี่ยไม่เหมือนกันนะ นะคนเราให้คิดให้ดีนะ ผมรู้นะเวลามีคนมาดูเนี่ยผมรู้นะว่าคนที่ดูเนี่ยคิดไม่เหมือนกัน100 คนก็คิดไม่เหมือนกันสักคนหนึ่ง ถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่า จิตวิญญาณของแต่ละคนไม่เหมือนกันจิตวิญญาณคืออะไรความรู้สึกไงในการมองธรรมะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็มองว่านะไอ้นั่นมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้นมันคือไปเปรียบกันเองอะไปตีค่ากันเอง นะไปตีค่าเหมือนกับคนสวดมนต์เป็นอ่ะเขาไม่พูดอะไรเขาเฉยๆเขานั่งสวดมนต์ไปบางคนที่เขาแค่สวดมนต์เนี่ยเขาได้เป็นความเป็นอริยะมากมากกว่าคนที่พูดเก่งๆแต่ว่า ไม่รู้ธรรมะเลยก็มีอยู่เยอะมีนะพูดเก่งๆนะแบบเอาตำรา บอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่า ซึ่งมันไม่มีเขียนไว้ในพระไตรปิฎกเต็มร้อยแล้วไอ้พุทธวจนะเนี่ย
พุทธวัตร
พุทธวจนเนี่ย มันก็ไม่มีเขียนไว้ตั้งแต่แรก มันไม่มีเขียนไว้อะ เมื่อสมัยก่อน 2,500 ปีก่อนถามว่าพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ในการสังคายนาพระไตรปิฎกไหมก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ ผมถามว่าผมเชื่อพระไตรปิฎกไหมเชื่อแต่ให้เชื่อพุทธวจนเชื่อไหมไม่เชื่อ